ต่อไป
ยังอยู่ที่ Marcus อยู่ค่ะ ตัวนี้จะมีอันนี้นะคะก็สามารถใช้ได้นะคะ
Marcus เป็นตัวนี้ค่ะพี่
ตั้งแต่น้องหนึ่งขวบนะคะ สามารถถอดล้างได้ทุกชิ้นเหมือนกัน แต่ว่าตรงด้านด้ามจับจะถอดไม่ได้ค่ะ
ตัวนี้ด้ามจับถอดไม่ได้ค่ะ
ใช่ลายน่ารักนะคะ มีหลายสีให้เลือกค่ะ ก็สามารถจุได้ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร หรือว่าประมาณ สิบออนซ์
เก้าถึงสิบ ออนนะคะ
ค่ะ
ก็จะถอดออกมา
แล้วก็ใส่ง่าย
ใส่ง่าย ตัวนี้เราก็ถอดล้างเนาะ อุปกรณ์พวกนี้คุณแม่ควรจะถอดออกมาล้างทุกชิ้นนะคะ บางทีอย่างอันเนี้ยบางคนเนี่ยไม่ล้างแล้วแบบมันจะไม่สะอาดแล้วเป็นรา
เป็นลา
ใช่ที่เขามีข่าวว่าแบบล้างไม่สะอาด
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ค่อยห่วงหรอกคุณแม่คนไทยนะ
ล้างทุกชิ้นอยู่แล้ว <chuckles>
สะอาดมากเลยค่ะ
ตัวนี้ก็มีให้เลือกหลายสีค่ะ
ตัวนี้จะมีหลอดด้วยนะคะ นี่นะคะ จะมีหลอดสำรองขายด้วย ถ้าใครชอบตัวไหนก็ลองถามมาค่ะ อันนี้มีหลอดสำรองไหมอะไรเงี้ย เพราะถ้าไม่มีก็งานเข้าเหมือนกันนะ
ค่ะบางทีเหมือนกับ
บางทีน้องกัดเลย
<chuckles>
<laughs> น้องชอบกัดแบบหมั่นเคี้ยวอะไรอย่างงี้
ขาดใช่ไหมคะ?
อ่า